สวัสดีค่ะ อาจารย์ภาวันตรีจับใจนายจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต RBAC ตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว 107 วันนี้จะมาแนะแนวทางเปิดโลกทัศน์การศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี ให้กับน้องๆว่าที่นิสิตใหม่ทุกคน ทุกคนมีความชอบ มีความฝัน แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราชอบอะไรกันแน่ เพราะเมื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มสับสนว่าเราอยากเรียนอะไร เราอยากเป็นอะไร น้องๆ หลายคนจะมีคำถามว่าเรียนอะไรดีในยุคนี้ หลายคนกำลังจะจบม.6 หลายคนกำลังจะเลือกมหาวิทยาลัย หลายคนกำลังจะเลือกสาย หลายๆ คนกำลังจะตัดสินใจว่าจะเรียนต่อหรือทำงานดี ที่นี่มีคำตอบ RBAC เรามีทั้งหมด 9 คณะ 22 สาขาวิชา ซึ่งเป็นสาขาที่เรียนแล้วมีความสุข เรียนแล้วใช่ เรียนแล้วชอบ เริ่มจาก signature ของ RBAC เรียนดีกีฬาเด่นไม่เป็นรองใคร ด้วยคณะอุตสาหกรรมบริการการจัดการกีฬาและสุขภาพ ซึ่งเป็นหลักสูตรเรียน 3+1 เรียน 3 ปี ทำงาน 1 ปี มีงานทำและมีเงินใช้ และยังมีสาขาการจัดการโรงแรมและอีเวนต์ การท่องเที่ยวและบูรณาการ สาขาศิลปะการประกอบอาหารและภัตตาคาร และยังมีสาขาที่โดดเด่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบัญชี หรืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ดนตรีและศิลปะการแสดง และทำไมต้องเลือก RBAC เพราะเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ เพราะเราทำมาแล้ว RBAC ไม่เคยที่จะหยุดคิด เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต เราสรรหาสถานที่ประกอบการที่ทันสมัย เพื่อให้นิสิตเข้าฝึกงาน RBAC เป็นสถาบันการศึกษาที่เป็นมากกว่าที่เราคิด และที่ลืมไม่ได้ เราเน้นเรื่องของ Mindself นั่นคือแนวทางการคิด การมองโลก และทัศนคติ บวกกับวิธีการคิดที่ถูกต้อง นั่นก็คือทักษะที่เราจะนำมาเป็น skill ในการต่อยอดในทุกๆเรื่องที่สู่การทำงานที่สู่ผลสำเร็จ และการก้าวทันโลก ถ้าเราก้าวทันโลก เราจะรอดในทุกยุค เริ่มรอดตั้งแต่ Train Save Cost ด้วยการหอพักฟรี หนังสือเรียนฟรี ทุกเล่มทุกรายวิชาจนจบปริญญา ชุดนิสิตฟรี Full Option คนละ 2 ชุดพร้อมเสื้อกิจกรรมอีก 1 ตัว ฟิตเนสสระว่ายน้ำ Wi-Fi ฟรี รักษาพยาบาลฟรี มีการดูแลจากอาจารย์ที่ปรึกษาและอาจารย์หอพักอย่างใกล้ชิด วันนี้เพียงแค่ 100 คนแรกของจังหวัด มีทุนการศึกษาและสิทธิประโยชน์มากมาย อาจารย์ภาวันตรียินดีดูแล ติดต่ออาจารย์ภาวันตรีได้ที่ 064-224-2234 หรือ Facebook ID Line ตามนี้เลยค่ะ เลือก RBAC ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วพบกันนะคะ